กินแอบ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 กินแอบใต้ไม้กินแอบใต้ไม้ ทุกคนผมให้น้องชายแอบใต้ไม้ใหญ่นะ แอบใต้ไม้ก่อนแอบตรงพงไม้เนี่ย แอบดูมันแอบดูมัน คนเจอไหมทุกคนเจอไหมทุกคนเจอไหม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  กินแอบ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  น่ากลัวมากพี่ สร้อยมันทุกคนมันใส่สร้อยอยู่เห็นไหม มันใส่สร้อยอยู่พี่เจอไหม
ของเราผมนั่นเลย
มันไม่กินเรามันไม่กินเรา เฮ้ย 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 กินวิ่ง กินวิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆพี่ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ ผมกับน้องชาย มา ตามล่าไอตัวปลาล่าสีแดงที่มันทำร้ายชาวบางบทจนถึงแก่ชีวิตทุกคนนะ ตอนนี้ผมสวมแหวนผมสื่อสารกับชาวบางบทไปแล้วว่าให้มารับร่าง ทหารคนนั้นไป ซึ่ง ต้องบอกว่าจะรอดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เขาอาจจะมีวิธีของเขาที่
รักษา
รักษาได้ ผมกับน้องชายไปเจอคือแข็งเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ โดน บีบคอแบบว่าไม่ให้มีลมหายใจแล้วก็จนโยนตกไปที่หินตรงหน้าผา ตอนนี้ผมสวมแหวนมาด้วยทุกคนนะ ผมตามล่ามันอีกครั้งตอนนี้ผมไม่ยอม อาวุธเตรียมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมให้น้องชาย ถือหนังสติ๊ก ผมก็เตรียมพกประทัดที่จะขู่มัน เป็นไม่ได้ จะจับมันส่งให้ชาวบางบทถ้ามัน ขัดขืนหรือมันยังไงผมจะต้องปิดชีพมันกินนะ
ใช่
เอาง่ายคือ จัดการแล้วคือจัดการเลยไม่สงสารแล้วทุกคนมันทำเกินไปไปทุกคน ไปตามหาตัวมันผมว่ามันอยู่ละแวกนี้แหละมันยังไม่ไปง่ายหรอก ไปทุกคน ตามล่า ตัวประหลาดสีแดงที่มัน ทำร้าย ทหารของชาวบางบทนะ ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากผมเจออย่างเงี้ยนะ
รับไม่ได้
ผมอึ้งเลยนะผมรับไม่ได้เลย แต่ผมว่าน่าจะไม่
ไม่มีใครหรอกนอกจากมัน
ใช่นอกจากมันอะแล้วมันก็หัวเราะแล้วก็พูดขู่เราว่า มันจะจัดการทุกคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสร้อยมันตามล่าสร้อยอยู่ทุกคน ถึงว่าผมไม่แปลกใจทำไมพวก คนลับแลหรือว่าทหารของบางบทเนี่ยเขากลัวหรือว่าต้องรีบจัดการมัน มันเป็นบุคคลอันตรายในเมืองอะ ไปคิด ได้ยินเสียงไหม
มาอีกแล้ว
ได้ยินเสียงไหม
เสียงประหลาดประหลาดมาอีกแล้ว
เสียงเหมือนมีเสียงไม้เคาะอะ ไปคิดใจเย็นใจเย็น ตั้งสติไม่ต้องกลัว นิ่งๆ
ไม่กลัวมึงหรอก นี่มาปิดชีพมึง
ไม่ต้องกลัวมัน ยิ่งกลัวมันยิ่งได้ใจ
อย่ามาคู่กันแบบนี้นะเว้ย ลองใช่ไหม อยู่ประสาทเขาเลย
ยังอยู่ ระวังระวังคิด
ไม่รู้
อันตรายที่เนี่ย ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย ยาวๆทุกคนนะ เพราะว่า ผมกับน้องชาย จะเจอมันตอนไหนเราไม่รู้ นี่กิด เนี่ยตามนี้ขึ้นไปเลย มันอยู่ไม่ไกลหรอกไอตัวห่าเนี่ย
มันลกขนาดนี้
ไป พี่ถือกรพี่นะ พี่เดินนำหน้าพี่ไม่ติด เดี๋ยวพี่ให้มีดเก็บไปนะ
ระวังนะระวังหักนะ
เสื้อผ้าอะไรวะกิด
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราก็มาด้วยกันนี่แหละ อุปสรรคชิบหาย
กิด
ฮะ
มีเสียงคอไม้ดังมาก ข้างบน
เฮ้ย มาด้วยมาด้วย ไปก่อนไปก่อนเลย อุ้ย
ไปละ ไม่เป็นไร
ดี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  อ่ะถือกล้องก่อนนะข้ามไปก่อน
ทุกคนผมตกไปทีนึงคนนะ ก้าวไม่พ้น อ่ะเจอกล้อง
ไหน ด้วยค่ะด้วย ด้วย
พี่เจออะไรแบบว่าสีแดงวะ
ไหน
เดี๋ยวผมดูให้ดูนะพี่ ผมเจอ ตัวแดงๆไม่รู้เป็นมันหรือเปล่า
เจอหรือเปล่า
คิดแอบคิดแอบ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  ใช่ไหม
ไม่รู้
พี่เมื่อกี้เจอไหมแบบเมื่อกี้ ไหนวะ เมื่อกี้มันโผล่มาตรงข้างๆหินเนี่ยทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ย พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว กินแอบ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 กินแอบใต้ไม้กินแอบใต้ไม้ ผมให้น้องชายผมแอบใต้ไม้ใหญ่นะ แอบใต้ไม้ก่อนแอบตรงพงไม้เนี่ย แอบดูมันแอบดูมัน คนเจอไหมทุกคนเจอไหมทุกคนเจอไหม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  กินแอบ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  น่ากลัวมากพี่ ตัวมันใหญ่มาก แต่มันก็สีแดงทั้งตัวทุกคน ตัวอะไรวะ แดงทั้งตัวเลยกิ๊กเอ้ย กิ๊ก กิ๊กเอาล้วงเอาวุธเนื้อเปล่าพี่มันจะก็ได้ ตัวห่าวะเนี่ย เราซุ่มดูมันก่อนกิ๊กวางแผนก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป อันตรายไม่รู้มันทำอะไรอยู่ ไม่เจอไหม เจอไหม มันยังไม่เจอเราทุกคนนะผมแอบตรงพงไม้ขนาดใหญ่นะ คือ ต้นใหญ่มากพี่ดูดิ มันไม่สามารถมองเห็นเราได้นะ เฮ้ย พิมพ์เจอเราเหรอ สร้อยมันทุกคนมันใส่สร้อยอยู่เห็นไหม มันใส่สร้อยอยู่พี่เจอไหม น่ากลัวมากพี่น่ากลัวมาก ยังอยู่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  ฮะ ยังขึ้นไปนี่ มีหลังหินมีหลังหินเอ้าหายไปแล้วพี่ เฮ้ยผมแล้วผมแล้วผมแล้ว มีหลังหินมีหลังหินมีหลังหิน เฮ้ยเฮ้ยพี่หลัง กินห้ามองนี่ก้ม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  เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะ ผมจะตั้งกล้องจะเข้าไปนะกินนะ คิด พี่ตั้งกล้องนะแล้ว เราจะจุดประทัดคู่มันให้มันกลัว ฮะ อย่างนี้ชุดละ กลัวไหมในกระเป๋าไง คิดไปไหนวะ ไปไหนวะคิด ไปไหนวะ เฮ้ย
ไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน แอบแอบแอบเดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ยกินไม่ให้เรากิน กินไม่ให้เรากิน
อะไรนี่ ตั้งกล้องแล้วก็ผมที่นั่นเลย
กินมันไม่กินเรามันไม่กินเรา
รู้สึกกันมากเลยพี่
น่ากลัวมากเลยร่างใหญ่มากเลย ระวังกินระวังนะระวังนะระวังนะ คิดยิงมันหนึ่งทีดิยิงคู่มัน ยิงไปยิงไป โดนไหม คือ คิดถือกล้องนะเดี๋ยวพี่จะ จุดประทัดให้มัน
ไหนวะ
พยายามส่งไปที่มันแล้วก็ซูมมาหามัน ไม่กินเลย ตายดิ รอดเหรอ รอดเหรอ
รอดรอด นี่ไงวะ นี่ไงนี่ไงเอามาแล้ว
ไม่กลัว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 
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
มันหนีไปไหนวะ
ไง
มันหนีลงไปแล้ว
บอดเหรอ
รอดอีกแล้ว เจอแล้ว
ฮะ
มันเจอพวกกูแล้ว
เออ ไป มา มา ไม่กลัวไม่กลัว
กลัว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 มันไปแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวมันกลัว
ไม่ได้ไม่ได้
นี่อะไรวะเนี่ยเล็กเลยน้องบอลเล็ก ไหนวะ หนูด้วย
มีอาคมนะ
เนี่ย
นี่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บไปโยนแล้วกิ๊บระวังระวังระวัง เฮ้ย ไอ้
มีอะไรวะ
เฮ้ย
มันที่ไหนเล็กมันก็
เอ้ย
เฮ้ยน่าเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ระวังระวังเฮ้ย
โดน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 
เฮ้ย เฮ้ย หลบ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  หลบ
มา ดูมันเล็ก
เฮ้ย อุ้ยโอ้โอ้
เฮ้ยโดน
ไอ้
โอ้ เหี้ย เป็นกูเหมือนกันอุ้ย โยนอะไรมาวะเต็มเลย
หินตาย
โอ้ ถ่ายไม่ได้เลย เล็กอ่ะโอ้
หลบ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 
เนี่ยทำไมมันไม่ได้เลย
อะไรมันเยอะมาก กินอะไรไม่มา
โอ้โห
มันดูลายมาก ลายมันเยอะมากพี่พี่
เข้ามา
พี่พี่ น่ากลัวมากพี่ ไอ้ชั่ว เฮ้ย มันคว้างหินก้อนใหญ่มากมันถึงผมเลยอะ
ไม่โดนล่างเต็มๆเลย
โอ้ยโดนที่สะโพกเลยอะ
มันจะมาอะไรตรงนี้วะ
มาหาอาหารหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ถอย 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 กินมันมาแล้ว เร็วมากันเร็วมากัน วิ่งดิ วิ่ง เห็นไหมเปล่า มานี่ก่อน ไปป่ะ
โอ้หลังกู
นั่นไปไร
แรงหลังกู
มันโดนโยนใส่หลังมึงเหรอ
เออ เต็มเลย
เห็นเขาสะโพกกูแรงมากเมื่อกี้ ไหวไหม
เสียงมันยังมาอยู่เลย
ใช่ยังตามมันมาอยู่เลย
เสียงมันก้องมากเลย ดังชิบหาย
เสื้อมันกดแขนมากกิน นี่โผล่ที่ไหนวะเนี่ย กิน อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ มันจะไปนานเนี่ย น่ากลัวใช่ไหม เอาไงต่อ
กูต้อง เรียกคนอื่นมาช่วยมาส่งคนไม่ไหว มันดุแล้วมันก็โหดร้ายเกินไปไม่กลัวเลย
ใช่
เสียงประทัดจะจุดแต่มันไม่กลัวทุกคนนะ
มันไม่ตกใจบ้าง แม่งมันจะเข้าใส่พวกกูอย่างเดียวเลย โอ้ย
เฮ้ย คิดรอนี่ก่อนนะ เฮ้ย กิด มันรอเรากลับไป พี่เจอไหม พี่เจอไหม มันจะมาจัดการผมกับน้องชายนะ เฮ้ย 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 กิดวิ่ง กิดวิ่ง กิด กิด วิ่ง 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 วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวอย่าหยุด วิ่ง กิด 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 วิ่ง อย่าหยุด วิ่งมาเลยวิ่งมาดิ วิ่ง กูอยู่นี่ เร็ว มา อยู่นี่ อยู่นี่ มันไปยัง
มันตามมาอยู่
ทุกคน ผมกับน้องต้องแยกทางกันนะ ถ้าวิ่งทางกันเราตายคู่แน่ ผมให้น้องแยกทางผมอีกทางแล้วก็วิ่งมาเจอกัน
มันเกือบแทงโดนกูแล้ว
ฮะ
มันเกือบแทงโดนกูแล้ว
น้องผมเกือบซวยทุกคนเกือบโดนมันแทง
มันตามมาอยู่
ดีไหมทุกคนมันบอกพวกเราต้องไม่รอด คิด ถอยก่อน
มันไปคนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ ทุกคน ผมกับน้องชายเดินมา ไม่รู้จะไปโผล่ไหนนะทุกคนนะ คิด เสียงมันตามเราไม่หยุดเลย ทุกคนเสียงมันตามเรามาเรื่อยเลยนะ
เสียงมันตามมาไม่หยุดเลย
ตอนนี้พวกของน้องชายไม่รู้ไปอยู่ไหนทุกคนนะ คิดเรามาที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผิดแผน มันโหดร้ายกว่าที่คิดทุกคนนะมันดุน่ากลัวมากผมไม่แปลกใจทำไมคนบางบทเฮ้ย
มันไม่หยุดเลย เราสองคนแม่งเอามันไม่อยู่อะ เกือบแทงโดนกูแล้วเมื่อกี้มัน
ทำไม ถึงว่าทำไมคนลับแลต้องการตัวมากต้องการจะให้มันกลับไป ติดคุกที่นู่น น่ากลัวเกินไป มันโหดร้ายเกินไป
มาเมืองมนุษย์
ไม่มีใครเอามันอยู่เลย
เมืองมนุษย์ยังไงก็ไม่ รอดละ
ไปทุกคน ตัวของน้องชายจะขอ กลับก่อนทุกคนไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้อันตรายเกิน
ไม่ไหวแล้วเลย ปวดหลังจะไหว